โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ บนรถ Fx4 Max นะคะ ยก สอง นิ้วนะ แต่งเต็มนะคะ สไตล์อเมริกาเลย วันนี้นะคะจอยจะพามาทดลองใช้งานฟังก์ชันต่างๆของรถนะคะ อย่างเช่น Cruise Control นี่เองนะคะ เชื่อว่าบนรถหลายๆ ของพี่ๆ หลาย ๆ ท่านนะคะ มีฟังก์ชันนี้นะ แต่บางคนเนี่ยยังไม่เคยได้ลองกดใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จอยจะมาสาธิตให้ดูนะ ปุ่มของ Cruise Control นะคะ ก็คือจะอยู่บนพวงมาลัยนี้ พวงมาลัยต้องบอกก่อนพวงมาลัยของ Ford เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ซึ่งจะมีปุ่มกดเนี่ยต่างๆ ไว้คอยควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ไว้ล็อกความเร็วนะคะ จะอยู่ด้านนี้เลยอ่ะการใช้งานนะคะง่าย ๆ เลย กดปุ่มนี้ค่ะ ที่เป็นปุ่มตัวเข็มไมล์เห็นไหมคะ ตัวนี้กดขึ้นไปปุ๊บที่หน้าจอนะคะ จะมีรูปเข็มไมล์ขึ้นเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้งานนะคะ มันยังไม่ได้ใช้งาน เราก็สามารถกดตัวนี้ค่ะ ที่ปุ่มเซตนะคะ ตรงนี้ที่เป็นรูปบวกนะเซตแล้วก็บวกนะคะ อ่ะคราวนี้ดูที่หน้าจอค่ะ เขียวละแสดงว่าใช้งานแล้วนะคะ ตอนนี้จอยล็อกความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะ อ่ะเดี๋ยวจอยจะลองปล่อยคันเร่งนะคะ นี่จอยไม่เหยียบแล้วนะ จอยไม่เหยียบแล้วนะคะ ไม่เหยียบอะไรเลย เนี่ยค่ะ ความเร็วของเรานะคะ วิ่งไปอยู่ที่หนึ่งร้อยตามที่เราล็อกไว้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มความเร็วล่ะทำยังไง โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ ปุ่มบวกลบด้านนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ เมื่อเวลาที่เราแตะเบรกเบาๆหนึ่งครั้งนะคะ การทำงานของ Cruise Control เนี่ยจะยกเลิกเลย เราสามารถกลับมาตั้งค่าเซตให้ความเร็วกลับมาเท่าเดิมได้โดยกดปุ่ม อาร์ อี เอส ตรงนี้ค่ะ ความเร็วก็จะกลับมาเท่าเดิมตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มตั้ง limit ความเร็วนะคะ ตรงนี้ แอล ไอ เอ็ม นะ กดไปนะคะ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะ โอเค เดี๋ยวจอยจะเหยียบให้ดูนะคะว่าถ้าเราขับถึง แปดสิบเก้า แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เหยียบไม่ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเราเหยียบแบบปกตินะ แต่ในเมื่อกรณีที่เราจะเร่งแซงนะคะ เราสามารถกดคันเร่งเข้าไปได้เลย นี่ค่ะ ความเร็วมันก็จะทะลุเข้าไปได้ ในระหว่างที่เราเร่งแซง และในรุ่น Fx4 Max นะคะ เป็นรุ่นเดียวในประเทศไทยที่มีตัวสวิตช์แบงค์ตัวนี้มาให้นะคะ ก็ข้อดีของเขานะคะ สายออฟโรดจะรู้กันนะ ก็สามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์นะคะ เป็นวินลากหรือไฟบาร์นะคะ แล้วก็เอาสายไฟเนี่ยมาเสียบกับช่องฟิวส์ด้านหน้ารถได้เลยนะคะ ตัวนี้ Ford ก็ออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาดูที่ตัวด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกันลื่นไถลนะคะ ตัวนี้จะเปิดใช้งานให้อยู่แล้วนะคะ นอกจากเราจะไปกดปิดมันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการลงทางลาดชันมากๆเลยนะคะ ในจังหวะที่เราเนี่ยบรรทุกของหนักนะคะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ความเร็วลงในในที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะช่วยคำนวณรถให้เรา
ตัวนี้นะคะเป็น diff lock ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมีฟอร์ดเท่านั้นนะคะ ที่สามารถทำงานโดยการต่อและตัดเองอัตโนมัติค่ะ
เปิดใช้งานโดยกดค้างนะคะ นี่เราจะเห็นขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวสัญลักษณ์ของเขานะ อ่ะ ขับไปนะคะ ด้วยความเร็วที่ เกิน สี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย เขาจะตัดการทำงานทันทีนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัว Shift on the fly นะคะ ตอนนี้เนี่ยจอยขับอยู่ที่ ขับสองอยู่นะคะ อ่ะ หมุนเปลี่ยนได้เลยนะ ปึ๊บ โอเค สัญลักษณ์ สี่ เอช ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนไปที่ขับสี่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับรถที่ยกสูง สอง นิ้วนะคะ ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ ความสูงก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเราอยู่ในภายในรถนะ นี่ก็เป็นมุมมอง ของผู้โดยสารนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าเลนไหนว่างเลนไหนติดนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเลนได้ทันทีเลย ข้อดีของรถยกสูงนะคะ